อันนี้กิ่งเท่าไหร่คะนี่คะ
อันนี้นะ250ค่ะ
เฮ็ดไว้หรือยัง
ยังก็ เพราะว่าต้องเลี้ยงไอ้ต้นเพาะก่อน
เขาบอกเป็นอย่างเขาจะเอากิมจูไปก่อนเนาะ
เอาคนละครึ่งก็ได้หรือครึ่งก็ได้เลือกเอากิมจู
เออแล้วจะเข้ามาเอาอีกเนาะ
อันนี้มันแก่ดีเนาะไม่ได้
ไปก็ผมแนะนำกิมจูอยู่ผมแต่ว่ามัน ตลาดต้องการหลายกิมจูนะดกนะ
เอาเท่าไหร่เนาะ
ครับ
มันอันนั้นพร้อมมันกรอบพร้อม
มันยังบ่แก่ดีปานใด
แม่น
มันกรอบกิมจูเนาะมันเป็นแบบถ้ามันอันซุกแบบรุ่นสามที่แล้วมันสิแซ่บมันสิ
ค่ะ
กรอบมันสิหวานนะแม่กิมจู
เขา เอากิมจูไป100แล้วรอบหน้าจะมาเอาซุ้มไส้แดงละ
ตัวนี้จะขยายพันธุ์โดย
บ่ฮอดร้อย ถ้าร้อยแล้วมันสิเหลือ ต้องเอาไปเครื่องนึง
นั่นเด้อค่ะขยายพันธุ์โดยเสียบยอดไม่ได้ตอก
อันนี้เครื่องนึงอันแดงเครื่องนึงแบบสินะมันจะสิโอเค
แม่นบ่ อ๋อ
เพราะว่าพื้นที่มันสิบ่เนาะ
จะเสียบยอด
เพี้ย
ถ้าที่ธรรมชาติไม่ได้ฉีดยา
มาดูอันแดงแดงอยู่ปะครับของ
เช็ดออกแล้วลูกมันเป็นเพี้ยซื่อๆแดงเอา
แดงค่ะ
แดง
ให้หั่นทางกัด
ไม่ต้องกลัว
ครับโอ
นะลูก
ยาเพราะว่าไม่ได้ฉีดยาเลย
เคนะครับนั่นนะของจนสือนะครับนะครับ
เป็นห้อยแก้วเลย
ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย
โอ้
นะครับ ดกนะครับนะสายพันธุ์นี้ครับ
งามเนาะ
ใส่ไอ้ใบสำชาแล้วก็คิว
นะ
เมื่อวานเพิ่งใส่ปุ๋ยหวานยังไม่ได้ทำงาน
อืม
ปุ๋ย
อืม
ครับ
ก็เลยจะลองดูว่าทดสอบรสชาติ
แต่รูปแล้วสิเอากิมจูไปเท่าใด
ดูไปก่อน เพราะว่า
แบบ ไอ้พันธุ์พวกแดงๆนี่ที่
ต้องรออีก
รออีกนานบ่
ต้องรออีกกัน
เพราะว่ารอต้นโตมาเสียบนะต้นโตยังมาอวบ
คิดว่านาน ตอยังไม่ใหญ่ไปไหน
อวบนะครับ
เอาสัก
อ๋อ
60ต้นบ่
ถามเล่าถามโอ้
เดี๋ยวเอ็นมันเอ็นงานนี้เดี๋ยวมันทำงาน
ถ้ามีพื้นที่ปลูกก็ปลูกเยอะๆเลยค่ะทีมงานเยอะอย่างนี้นะ ทีมงานห่อ
ทีมงานเยอะซื้อไปปลูกใจเบ้อ
ปลูกหลายอันนั้นอะไรได้เลย
แบบว่าเฮาสั่งมาแบบตอนเลยแล้วเฮาเอาไปลงเลยเฮาบ่ได้ใส่ดินใส่ถุง มันเลยตายทำบ่จักเนาะ
ถ้าเขารู้หลักเนาะ
ค่ะ
แต่อันนี้พี่ใส่นะพี่อยู่ในเข่งพี่ใส่ตุ้มตอนเลยนะไม่ได้ลงถุงเลยนะ